พี่เชื่อว่าคนชนบทมีทุนชีวิตบางทีมากกว่าคนในเมืองเราด้วยซ้ำไป เขาอาจจะไปเลือกมีชีวิตมีประสบการณ์ในเมืองก็ได้ แต่เมื่อกลับบ้านแล้วเนี่ย จะได้มีความรู้บางอย่างที่เอาไปใช้ตั้งหลักชีวิตได้ ภายใต้ทุนชีวิตของตัวเอง พี่ได้ยินหลายเคสที่พูดถึงเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาเรียนหนังสือในเมือง แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเขาก็พยายามหาวิธีกลับบ้าน พยายามหาอาชีพที่บ้านเกิด การเข้ามาเรียนในระบบ การอยู่โรงเรียนประจำ การสอบเข้าอาชีวศึกษา สอบเข้าราชภัฏ การเรียนต่อเนี่ย มันไม่ได้เชื่อมโยงกับพื้นฐานของชีวิตเดิมของเขา
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำกินค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะคะ
มันจะเป็นก้าวแรกที่เด็กรู้สึกว่าเรียนรู้กับสิ่งที่ไม่ไกลตัวเกินไปและค่อยๆเชื่อมโยงกับสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นนี่เราคิดว่าเป็นหลักสูตรที่สำคัญที่จะทำให้เขาเรียนรู้จุดเริ่มต้นที่การที่เราจะเท่าทันสิ่งอื่น เราจะต้องรู้ตัวเองเป็นใครนะครับผมรู้ว่า who am I เนาะตัวเองเป็นใครเนี่ยอันนี้สำคัญ
ตุลาคมใช่ไหมคะข้าวใครที่เหลือเหลืองก่อนนะคะเราก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวค่ะ เริ่มมีการเกี่ยวข้าวแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะเริ่มหักข้าวโพดแล้วก็ตีข้าวเก็บพริกค่ะ
จากเด็กที่ไม่เคยที่จะ รู้ว่าที่บ้านของเขาเป็นมายังไง เริ่มต้นอย่างไร ก็กลายเป็นว่าอ๋อได้โทรไปถามที่บ้าน โทรไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ละคนก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วพอเขารู้ทุกอย่างมาเขาก็มาเรียงลำดับเหมือนที่เป็นหนึ่งกิจกรรมนั้นคือการเขียนไทม์ไลน์ ซึ่งเด็กได้มาไล่เลยว่ากำเนิดหมู่บ้านตัวเองกำเนิดเมื่อไหร่มีอะไรเด่นๆเกิดขึ้น เขาบอกว่าเอ้ยเขาภูมิใจในจุดนี้มากเลยค่ะ
ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ หรือว่าเส้นเวลาครับ แล้วในปี 2554 นะครับ ก็จะมีน้ำแล้งครับ น้ำแล้ง พอน้ำแล้งปุ๊บก็มีแท้งน้ำเพิ่มเข้ามาครับ ชาวบ้านจะใช้รถไถนาแทนควายครับ
อันไหนอยากทานไหน Which one do you want to try?
Thailand is a diverse country with people from all over. And in the United States, we've gone through a process of appreciating different cultural heritages, appreciating different types of families, blending those, but taking some time to value where we come from. And so that's a huge part of why the U.S. Embassy and the U.S. mission, including the U.S. Consulate here in Chiang Mai in the north, want to help communities preserve their roots as well and recognize the diversity that exists in Thailand and that everyone gets to be included in the growth of Thailand towards the future.
ที่เราเข้ามาสนับสนุนโครงการเยาวชนแม่แจ่มในครั้งนี้เขาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของคนไทย 4.0 ด้วย เขาควรจะต้องรู้ว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้จักตัวตนของเขาก่อน